ศูนย์สว่างรถอุปกรณ์01 5โพธิสัตว์ซอย8กรณีช่วยเหลือลูกแมวตกภายในท่อ
ใช่ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
โอเค
โอ้ร้องน่าสงสารจังเลย
ยินเสียงตายัง อีเหมียว โอ้ย มึงอย่าหลบไปไหนนะให้หาไม่เจออีก
เป็นท่อปูนใช่ไหม
ใช่ใช่
รบกวนกดรูปกล้องหน่อย กดรูปกล้องหน่อย โอเค
ที่เพียบเลย จับได้แล้วจับได้แล้ว จับได้แล้วเจ๊
ทำไมล่ะไปอยู่ไหนเนี่ย โอ้
ยายต้องรับเลี้ยงไว้นำโชคไอ้นำโชคไม่ชอบแมวเหรอหรือไงฮะ
ไม่ โอ้โห ไม่ค่ะไม่ชอบเลยอ่ะ
อ๋อ
แต่สงสารเขา
อือหือ
เดี๋ยวแป๊บใส่ถุงมือ โหดู
ตัวแค่นี้ดูที่
สั่นเลย
ต้องให้แม่มัน
แล้วแม่อยู่ไหนครับเนี่ย
แม่มันอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
อ๋อฝั่งนู้นเหรอ
จ้า
งั้นก็วางไว้แม่น่าจะคาบไปอะครับ
แม่มันมา คลอดอยู่ข้างบนนั้นน่ะแล้ว
อือหือ
มันเป็นรูน้ำทิ้งไง
เจ๊ต้องไปดู
โอ้ย
อันนี้ได้ยินเสียงมานานยังครับได้
เมื่อวานนะคะ
ตั้งเมื่อวานแล้วก็ได้แจ้งใครใครไปหรือยัง
จ้า แจ้งแล้วเขามาดูเขาไม่มีอุปกรณ์เจาะ
แจ้ง แจ้งใครครับ
แจ้งเขาเป็น อะไรอ่ะหน่วยดับเพลิงอ่ะ
อ๋อ
แล้วเขาแค่จับงู
อ๋อ
เขาบอกเขาไม่มีอุปกรณ์เจาะ
ครับแล้วเลยวันนี้เลยตัดสินใจแจ้งสว่างบริบูรณ์
ใช่ใช่ให้บ้านนู้นช่วย
ไอ้น่า
ครับอ๋อ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวแจ้งสว่างให้
ครับ
ก็เลย แจ้งสว่างไม่งั้นไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกันน่ะ
ครับ
ที่เมื่อกี้ก็ไปหานะครับ
เนาะ
โอ้ยสงสารจังเลยเนี่ย
หาไปเลี้ยงดิ
เอ้ย
ฮะ
เอ้ยเนี่ย
หาไปเลี้ยงดิ
ฮะ
โอ้เสียงดัง
ถ้ายายเตี้ยไปบ่นเอาไว้แล้วยายเตี้ยครับ
โอ้ฟังเสียง
สั่งห้ามแล้ว
มีแล้วก็ติดต่อกิ้งกังกันไป
จ้า
รู้จักแล้ว
นะอย่างเงี้ยไม่เสียแรงทุกเดือนเราไปโรงเจไปถวายโรงศพทุกเดือนทุกเดือนเราไป
โอ้ยเราถวายตรงเจอย่างเดียวผมอะ ไปกับยายเตี้ยก็ไปนั่นแหละ
เดี๋ยวก่อน
เมมเบอร์ไว้เลยครับ
นามสกุลเดียวกับพวก สายการ์ตูน <laughs> คนเดียวกันเลยอ่ะทำงานในกัน ทำมา20-10 ปีอยู่กับแกนะ แต่ไม่รู้แกสอนงานทั้งวันเหมือนกันแต่อายุติดๆกันเลย
เก่ง
เท่าไหร่ครับอายุคนนั้นนะ
ก็60แก่ผมปี67อ่ะผม66
อืม
กินไหม
น่าจะกินครับลองวางเลย
ค่ะ
เออต้องให้กินแล้วนั่นน่ะนะ หิวอะ สั่นเลย
เออขึ้นมาแล้วลูกขึ้นมาแล้ว